พี่เป็นมะเร็งเต้านมมากี่ปีแล้วครับ
เป็นเต้านมครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ผ่านมาได้แปดปี รอบสองมาขึ้นที่ปอด แล้วก็กระดูก
แล้วหลังจากที่กระจายมาที่ปอดกับกระดูกเนี่ย คุณหมอให้การรักษาแบบไหนครับ
คุณหมอให้เคมีบำบัด หก เข็ม แล้วก็ผ่านมาได้เกือบปี ก็มาขึ้นที่หลอดลม
มะเร็งกระจายไปที่หลอดลมเหรอครับ
ค่ะ เสียงได้แค่นี้
แล้วตอนเป็นมะเร็งกระจายไปที่หลอดลมพี่มีอาการยังไงครับ
เสียงจะหายไป ในการพูดคุยก็จะใช้เขียนเอา
แล้วคุณหมอเขารักษาเรื่องพี่ไม่มีเสียงยังไงครับ
พอคุณหมอให้เคมีบำบัด เข็มที่สองก็พูดได้ค่ะ
มีอะไรที่พี่อยากฝากเพื่อนๆผู้หญิงฟังคลิปพี่บ้างครับ
ฝากทุกสิ่งคือ คือให้ให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรีบรักษาข่าวร้ายมันจะพอมาพร้อมกับข่าวดีคือ ถ้ารู้เร็ว เราก็สามารถรักษาเร็วค่ะ
แล้วถ้ารู้ช้าจะเป็นยังไงครับพี่
ก็ถ้ารู้ช้าก็คือประคับประคองแล้วก็ทำ ทำใจให้รับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้
กำลังใจของพี่คืออะไรครับ
ลูกสามคน ปีนี้ปีสี่กับปีหนึ่ง พร้อมกัน คนโตจบปริญญาแล้วมีแต่ลูกสาว ก็ต้องสู้ค่ะ
ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้กำลังใจทุกๆคน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ